เลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูจะมา แกะกล่องสุ่มแมวกัน แกะกล่องสุ่มแมวอะไร อันยังโยโดตุน มีขนแมวติดอยู่ที่หน้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูจะมา แนะนำสมาชิกใหม่ของบ้านหลังนี้ ทุกถ้าทุกคนมาแล้วหนูจะ หนูจะเมียว หนูจะแนะนำทุกคนให้รู้จักกับสมาชิกคนใหม่ของบ้านของหนูเอง ไหน ทุกคนพร้อมจะเจอแล้วหรือยัง มาแล้ว มาแล้ว จิ๋วไปเอาอะไรมาเล่นเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคนขออนุญาต
ไอเสือนั่ง
สวัสดีฮะ วันนี้ หนูจะมา แนะนำสมาชิกใหม่ก็คือ นี่ สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ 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 น้องคนนี้เป็น แมวที่หลงมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็มาที่บ้านของเรา สวัสดีค่ะ น้องเป็นผู้หญิงใช่ไหม น้องเป็นผู้หญิง คิดว่าน่าจะประมาณกี่เดือนสองเดือน
สองเดือน
สองเดือน น้องยัง ตัวจิ๋วอยู่เลยดูสิแล้วน้องก็เชื่องมาก แบบว่าให้ทำอะไรก็ทำ เอามากกก็หลับ แบบเหมือนยังเป็นแมวเด็กอยู่นะทุกคน แล้วก็น้องมีชื่อแล้วด้วย ซึ่งชื่อตั้งมาจากโฟกัส ซึ่งมันมีที่มาที่ไป แต่ว่าน้องคนนี้ชื่อว่า ชิวาวา
ชีฮวาฮวา
อันนี้หนูไม่ได้โจ๊กนะทุกคน แต่ว่าน้องชื่อว่าชิวาวาของจริง ชิวาฮวาเป็นวิธีการออกเสียงที่ถูกต้องของน้อง ชิวาฮวา แบบนี้ ใช่ แล้วก็ให้ทำอะไรก็ทำ เขาบอกว่าน้องชิวาว่าหน้าเซ็งเชียวไม่เซ็งนะไม่เซ็ง ในไลฟ์มีแมวสองตัวมีหลายตัวเลยค่ะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวเท่ากับว่าตอนนี้แมวที่บ้านเรามี
แปด
แปดตัวแล้วทุกคนแปดตัวเปิดฟันน้องให้ดูหน่อยโอ้ยสงสารน่ะ ดูสิ <laughs> แมวแมวชื่อหมา ถูกต้องไปเชื่อเอ้ย <laughs> เชื่อว่าสวัสดีหน่อย สวัสดี เอา ตีกันทำไม สวัสดีค่ะ หนูชื่อชิวาว่า เรียบร้อยไหม ดูสิน้องหน้าตาน่ารักปล่อยหนูไปเหอะ เฮ้ยโฟกัสเขาพิมพ์ชื่อถูกด้วยชิวา วา
ถูกต้อง ว้าว้า
ทำไมพี่ถึงตั้งชื่อว่าชิวาว่าพูดก่อนอธิบายให้เขาฟัง
เรื่องมันยาวเกินไปอะ เรื่องมันยาวมากเลยอะ ให้พี่เล่าเลยพี่เล่าเลย
เพราะว่าโฟกัสเราชอบดูคอนเทนต์ iPad คิดกันใช่ไหมแล้วก็เขาชอบพูดถึงหมาที่บ้านเขาซึ่งหมาที่บ้านเขาเป็นพันธุ์ชิวาว่าแต่เขาจะพูดว่าชิวาว่า ชิวาว่าไม่ได้เซ็งนะชิวาว่าแค่มึนเฉยๆ แมวสี่มีแปดโอเคสี่สิบแปด แล้วเขาบอกว่าเขาจะตีออกไปซื้อดูสิน้องออกจะเรียบร้อยนะ
หึ
แรกแรกกำพร้าหลังหลังคำแหง แปลว่าอะไร จะเอาให้ครบหรอไหม ไม่จริงๆตอนแรกก็ว่าจะพอแล้วแต่ว่าเขาเข้ามาเองทุกคน นี่เขาเข้ามา อาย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 า
แม่อุ้มเข้ามา
อายายายาตอนแรกเหมือนจะไม่ได้เอาเข้ามาแต่ว่าคนที่อุ้มเข้ามาก็คือคุณแม่ คือเนี่ยอุ้มเข้ามาเอง ก็เลยได้เลี้ยงแล้วก็เมื่อวาน นอนกกกัน หลับอยู่ในแขนหนูแต่หนูคิดว่าหนูกลัวทับน้องตอนนอนก็เลยพาน้องไปใส่ไว้ในตะกร้าสรุปแล้วน้องตะกุยตะกร้าแล้วโฟกัสก็ต้องเอาชิวาว่าออก ชิวาว่ากลับมาฉีดวัคซีนหรือยัง
เรียบร้อย
ฉีดแล้วค่ะฉีดแล้วเหลือแค่น่าจะไปถ่ายพยาธิอย่างเดียวใช่เพราะว่าที่บ้านเราแมวเยอะแล้วก็กลัวจะแบบเหมือนมีติดโรคติดอะไร
ถ่ายพยาธิวันที่สามสิบ อ้วนมากเลย
อ้วนตุ๊ป่องอ๋อ อ๋อ ชิวาว่า <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ก็เลยจะมาแนะนำชิวาว่าให้รู้จักกันวันนี้ น่ารักเหมือนน้องฟอ จริงหรือเปล่า แล้วก็ <laughs> แล้วก็เพิ่งประกาศไปว่ามีโรดโชว์แล้วนะทุกคน นครสวรรค์ ห้าหกนี้ นั่นแหละ คือหนูแบบว่า พี่ลีนามาถามหนูว่าหนูสะดวกไปไหมโรดโชว์ หนูก็ยังอยากไปโรดโชว์แบบว่า ก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยมีให้เลือกหลายที่มากๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าเหมือนสุดท้ายแล้วจะมาลงลงกันที่ที่ที่ห้าหกที่นครสวรรค์ เพราะว่าเพื่อนๆจะคบกันมากที่สุดแบบในวันนั้นอะไรแบบนี้ ก็เลยได้ไปอาจจะไกลนิดนึงนะทุกคน หนูก็ ไม่เคยไปนครสวรรค์เหมือนกัน หนูก็ไม่รู้ว่านครสวรรค์อยู่ภาคอะไร <laughs> ด้วยซ้ำ ชิว้า นั่นแหละทุกคน ไปเจอกันนะ ถ้าใครสะดวกมา ข้างหลังดึงสายตา นึกว่าจะไปเชียงใหม่จะได้แอบไปหารุ่นสาม ไปวิทน้ำที่นครสวรรค์ เอ๊ะ นครสวรรค์น้ำท่วมเหรอคะ อดไปหางี้ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ตอนแรกก็อยากจะให้ไปที่ที่กรุงเทพ เพราะว่าก็คิดว่าแฟนคลับหนูหลายๆคนก็อาจจะอยู่กันที่นั่นอะไรแบบนี้ แต่ว่ามัน อืม member ที่อยากให้ไปด้วยแบบลงตัวกันได้ ได้ ได้น้อยในวันนั้นอะไรแบบนี้แบบ คือหนูก็พี่ลีนาก็ให้หนูเลือกด้วยแบบว่าเออจะยังไง หนูก็เลยลองไปถามเพื่อนๆดูก่อนอะไรแบบนี้ แล้วก็หนูก็เลย ได้เป็น member ที่ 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 ที่ประกาศไปก็คือหนูเป็นคนเลือกอะไรแบบนี้ แล้วก็ลองถามแบบความสมัครใจจากเด็กๆว่ามีใครแบบสะดวกไปไหมอะไรแบบนี้ ก็รู้สึกแบบว่าขอบคุณเด็กๆที่ยังเลือกจะตอบรับนะ แบบว่าเหมือนลาตินก็บอกว่าเออแบบเหมือนลาตินทำงานหนักนิดนึง ก็เลยอยากจะพักอะไรแบบนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องลาตินก็แบบเหมือนพอเห็นแบบ member ด้วยอะไรด้วย ก็เลยแบบอุ๊ยหนูอยากไปอะไรแบบนี้ ก็เลย ก็เลยดีใจที่น้องก็ยังเลือกตอบรับแล้วก็ไปกับหนูอะไรแบบนี้ ถ้าหายป่วยทันเดี๋ยวไปหา ขอให้หายไวๆนะครับ อยากไปสุดหัวใจ มาหาหน่อย <laughs> ไปเที่ยวห้างใหม่ ใช่ มันเหมือนมันเพิ่งเปิดห้างใหม่ หรือเปล่านะ นครสวรรค์ แต่มาเถอะทุกคน แล้วก็พวก setlist อะไรแบบนี้แบบเหมือนพี่ลีนา <laughs> พี่ลีนาถามหนูว่า หนูอยากจะคิด setlist เองไหม ก็เลย เหมือนก็ได้แบบว่าคิดไปด้วยส่วนหนึ่งแบบเพลงที่อยากจะ <laughs> อยากจะเต้น อยากจะอะไรแบบนี้ ก็คิดว่าจัดเต็มอยู่ ไม่ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันจะซ้อมกันทันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ใช่ เพราะว่า ตอนนี้ที่เชียงใหม่ก็ยัง น้ำท่วมอะไรแบบนั้นด้วยเลย ไกลแค่ไหนก็ไป เย้ ต้องไปสิเจอกัน เก่งมาก เก่งมาก มาเจอกันเยอะๆนะ อยากดู Chain of Love มาหรือเปล่าล่ะ เอางี้ก่อน ไกล เชียงใหม่ไกลกว่าอีก เชียงใหม่ไกลกว่าอีก <laughs> เดี๋ยวฝากคนไปหาแทน โอเค สองวัน setlist เดียวกันไหม No absolutely not absolutely not because หนูเป็นคนจัดเอง หนูเป็นคนเลือกเอง เหมาะละนครสวรรค์เหมาะกับนางฟ้า นครสวรรค์คือ หนูถามทุกคนเลยว่านครสวรรค์มีอะไรดี แล้วหนูก็ถามว่าใช่ไฮอาภาพรหรือเปล่า ไฮอาภาพรนครสวรรค์
หาเกิน
จองโรงแรมไว้แล้วเหลือแต่รถคิดอยู่ไปยังไง นั่นน่ะสินครสวรรค์อยู่จังหวัดอะไรโฟกัส
นครสวรรค์อยู่จังหวัดอะไรก็นครสวรรค์
นครสวรรค์อยู่ภาคอะไร search เหรอ
อืม ภาคกลางว่าไม่รู้อะขอ search แป๊บ
ตอนแรกพี่นึกว่านครสวรรค์อยู่อีสาน
นี่ภาคกลาง
จริงเหรอ กลางไหน
ไม่รู้อะ
โมจิ
อยู่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณละติจูดที่ สิบห้าจุดห้า ถึง สิบหกจุดเจ็ด องศาเหนือ ลองจิจูด เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยจุดสี่ องศาตะวันออก
What What คิดว่าที่บอกมาเนี่ย
ไม่สำคัญ
ทราบไหมเออ ผมทราบไหม เอางี้ก่อน ภาคกลางตอนเหนืออ๋อ ไปไหนชิวาว่าจะลงไปไหนคะ จะไปแล้วเหรอแล้วถ้าไป bye bye ทุกคนก่อน bye bye โอ้ยดูทำหน้าสิโอ้ย <laughs> น้ำจะท่วมไหมตอนนั้น ขอให้ไม่ท่วมนะ ถ้าส่งใจไปจะถึงไหม ถึงแต่ว่าส่งตัวมาด้วยได้ไหม จะได้ถึงด้วย นะ นครสวรรค์เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในตอนบนของภาคกลางนี่ไง สุดยอด โฟกัสวิชาการเกิน
ถูก
ไม่แล้วมัน search ได้ไหน Google
กลูกลู
เอากลูกลู
กลูกลู
กลางกลางใจเรามีแค่เธอ
โอเคเปิดดูนี้ โอ้โห
อ๋อ จะได้ไป stage แก๊สไหมนอกกลัวที่บ้านไม่อนุมัติเพราะน้ำท่วม เออไม่ท่วม คิดว่าเหมือนน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน อาใจไปแทน ได้ แต่ก็อยากให้มาด้วย แล้วก็พอหลังจากอาทิตย์ที่เป็นอันนั้นใช่ไหม แล้วก็ มันก็น่าจะใกล้กับอันนี้ ใช่ ซึ่งเวลาซ้อมน้อยมาก แล้วหนูก็แอบกังวลแอบพะวงนิดนึง เพราะว่า สิ่งสิ่งที่อยากให้มันเกิดขึ้นมันค่อนข้างที่จะแบบยิ่งใหญ่นิดนึงอะแล้วหนูก็แล้วหนูก็กลัวว่าแบบคนคนอื่นจะไหวไหมหนูจะไหวไหมเพราะแบบมันหนูก็ มันน่าจะต้องแบบ manage เองแบบจัดการเองอะไรอะไรประมาณนี้เฮ้ยน้อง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 แป๊บนึงนะคะ
อะไรอ่ะ
ไม่มันมาเล่นกระจก แจ๋ว ทำไมต้องเป็นแจ๋วทุกทีเลยเนี่ย วันไหนเป็นพี่ปันจะไปหาทันที เป็นทุกวัน <laughs> มันอยู่ที่ใจค่ะพี่ปันเนี่ย <laughs> เชียงใหม่ยังท่วมอยู่เลยแต่ผมก็เป็นกำลังใจอืมเหมือนน่าจะท่วมแบบโซนๆแบบแม่ริมหรืออะไรอย่างงี้ไหมแล้วก็เส้นเส้นมงฟอร์ดปฐมอะไรเงี้ยอันนั้นก็ท่วมประมาณหนึ่งใช่แต่เหมือนน่าจะไม่เข้าถึงตรงแถวหอเหมือนไม่น่าถึงเหมือนเหมือนคุณครูบอกว่าน้ำมันลดลงแล้ว อกหักน้องแองไม่มา คืออย่าว่าแต่พี่เลยหนูก็อกหัก <laughs> อกหักมากแต่ว่าน้องไม่สะดวกอ่ะ น้องชื่ออะไรคนน้องน้องชื่อฟอร์จูนค่ะอ๋อรอเลยนะน้องชื่อ ชิวาว่าค่ะ stage ถัดจากรถโชว์เลยปะ ไม่รู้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  ไม่รู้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  stage วันที่แปด <laughs> แต่วันนั้นบากคิ้วเสมือนบากจริง อ๋อ ตอนแรกอะไม่ได้จะบากแหละ ก็แต่งหน้าเหมือนปกติแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ อยู่ๆก็รู้สึกว่าอยากแบบลุคมันเท่ก็เลยแบบเฮ้ย ยังไม่เคยลองบากคิ้วเลยนี่นาอะไรแบบนี้ ก็เลยแบบบอกพี่ช่างแต่งหน้าแบบพี่คะขอแบบบากคิ้วให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างงี้ แล้วพี่เขาบอกว่าโถแล้วทำไมไม่รีบบอก ไม่งั้นจะแบบไม่ต้องเขียนเต็มขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เออแต่พอบากมาแล้วก็รู้สึกแบบ รู้สึกเท่มาก รู้สึกชอบด้วย วัน stage มีงานเสาร์ทั้งเสาร์อาทิตย์ไหม ไม่ It's only one
พี่เจอ
ใคร พี่ฟิวเจอร์ค่ะ เราความสนานไปไม่ได้เราเจอ stage ได้ งอกทำไมอ่ะ เฮ้ย <laughs> นึกว่าบากจริง ไม่ ไม่ได้บากจริง เพราะว่าถ้าบากจริงตอนนี้ก็ก็จะ อืม อาจจะใช้ชีวิตยากนิดนึง <laughs> เท่แบบพร้อมอวด ถูก ตั้งใจแบบตั้งใจบากให้ทุกคนดู ชาเตเสาร์หรืออาทิตย์ ไปแล้วดีกว่า ไปแล้วดีกว่า ฮ่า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 บอกไม่ได้ ฮ่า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  ไปแล้วดีกว่า ไปแล้วดีกว่า เพราะว่าแอบ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์กัน เฮ้ย พรุ่งนี้กลับบ้านกี่โมงนี่ ไม่รู้ไม่รู้ นี่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยด้วยอีก วันนี้แม่มาอวดชิวาว่า ใช่ ผมนครสวรรค์ไปไม่ได้เต็มที่ในกรุงเทพ ไม่เป็นไรครับ จองคิวตัวเองไว้ให้น้องฟอ น่ารักที่สุด <laughs> เดี๋ยวไปแล้วดีกว่า เพราะว่า พรุ่งนี้มาไลฟ์ดึกไหม คือหนูกำลังคิดอยู่ว่าพรุ่งนี้ ไลฟ์ตอน เพราะช่วงกลางวันเนี่ยจะยังว่างๆแต่ เอ้ยแต่พรุ่งนี้วันเสาร์นี่ พรุ่งนี้วันเสาร์ทุกคนก็ เฮ้ยแต่ว่าทุกคนไปดูโรดโชว์หรือเปล่านะ ไม่รู้ไม่รู้ แต่คิดว่าพรุ่งนี้ไม่รู้จะกลับถึงดึกหรือเปล่า นั่นไม่ไม่ช่วงบ่ายๆ ไม่ช่วงแบบช่วงแบบบ่ายสามบ่ายสี่อะไรเงี้ย ก็ช่วงค่ำไปเลยแบบดึกๆไปเลยแบบ ห้าทุ่ม แต่หนูกลัวห้าทุ่มจะไม่ไม่รู้จะถึงบ้านทันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ใช่ พี่สาวนัดกินข้าวทีไรน้องฟอร์ไลฟ์ตลอด เพราะว่ารู้ยังไงล่ะ ไม่รู้หนูไม่รู้ <laughs> แต่ว่าอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ดวงชะตาพรหมลิขิต <laughs> ผมจะไปแกล้งเธอที่งานสุดท้าย ไม่ให้ไปหรอกนะ ไม่ให้เป็นงานสุดท้ายหรอกนะ มาหากันอีกด้วย เราแจ้งเตือนนะคะ พอคิดถึง ได้เลยค่ะ คิดถึงเหมือนกันนะคะ ไปก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน tomorrow บายบาย อยากบอกว่าไม่ว่างไปมั้ง ไม่ให้ <laughs> แฟนนะคะ น่ารักไหม วันนี้ไปซื้อสร้อยมาแล้วเขา เขาบอกให้แถมฟรีหนึ่งวง หนูก็เลยเลือกวงนี้มา เขาอยู่โคราช รู้อยู่แล้วแหละ ว่าเธอไปหาใคร <laughs> ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย